เนี่ยพี่นัทรู้จักไหม ฮะ มันคล้ายๆกับ มันไม่คล้ายหรอกใช่มันนั่นแหละนี่มีรูจมูกอยู่ตรงนี้ตรงปลายนั่นเลย
ก็เหมือนกับจระเข้ไง ใช่
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะอยู่กับน้องแนนอีกแล้วนะคะในช่องสาวมอญนะคะวันนี้ก็นะคะเราอยู่ที่นะคะ Doo Pla cafe ใช่ไหมก็วันนี้ก็มารีบๆเลยนะคะเพราะว่าพี่เขาชวนมานะคะเราก็เลยแบบรีบมานะคะ ก็มาก็บ่ายสองกว่าแล้วนะคะก็ เราจะมาดูข้างในว่า บรรยากาศเป็นแบบไหนบ้างนะคะเพราะว่ายังไม่เคยมานะคะก็มานี่ครั้งแรกวันนี้ได้รับเชิญมาเป็นนางแบบนะคะน้องแนนก็เลยแบบแต่งตัวสวยนิดนึงนะคะเพราะว่าเขาจะแบบ มาถ่ายรูปดีด้วยนะคะน้องแนนไม่ได้ถ่ายรูปนานแล้วนะคะ
มาที่ร้าน Doo Pla คาเฟ่
Doo Pla คาเฟ่อยู่จังหวัด
ฉะเชิงเทรา
ฉะเชิงเทราอุ้ยเราก็มาไกลเนาะคือ
มาไกล
หนูก็ไม่คิดว่าจะมาด้วยอยู่ๆพี่นัทก็ทักมานะคะก็เลยมานะคะเดี๋ยวเราจะเดินไปดูข้างในกันนะคะว่าบรรยากาศที่ร้านนะคะดีแค่ไหนนะคะตอนนี้ก็ ที่ร้านก็น่าจะแบบลูกค้าเยอะนะคะเพราะรถเยอะมากนะคะไปเราไปกัน มา ตามมาเลย มันจะเป็น น้ำพุนะคะแล้วก็มีปลาด้วยนะคะแต่ก็ไม่ใช่ปลาจริงๆนะคะจะเป็นปลา ปลาที่เขาทำมาด้วยหินมั้งหนูว่านะคะแล้วก็มีสะพานให้ข้ามไปฝั่งนู้นนะคะก็คือบรรยากาศดีมากๆนะคะดูท่าแล้วเหมือนฝนจะตกเลยอะ ร้านก็คือน่ารักนะคะจะเป็นแบบแนวแบบ จะเป็นแนวแบบ ไทยๆไหม ใช่ไหม จะเป็นแบบเป็นไม้เป็นอะไรอะไรเงี้ยค่ะแบบอันนี้คือคืออะไร อันนี้คืออะไร
มันเป็นที่สีข้าว
อ๋อเหรอ
ใช่
ใช้มือเหรอ
มันเอาข้าวไปในลงไปในเครื่อง
แล้วก็ใช้มือปั้นเหรอ
ใช่มัน
โอ้ นี่ไงที่จับมือ
มันเป็นที่สีข้าวโบราณอ่ะ
อ๋อแต่บ้านหนูจะเป็นเครื่องอันนี้แล้วนะแบบตึ๊ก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  ไปเราจะเข้าไปข้างในดีกว่าเขารอกันแล้วไป เอาเป็นชาเขียวก็ได้ช้าช้าแค่ ก็นะคะตอนนี้เราก็อยู่แล้วนะคะที่ร้านนะคะ Doo Pla Cafe ค่ะ อันนี้นะคะจะเป็นชื่อร้านแล้วก็ข้างหลังด้วยนะคะ ก็คือจะเป็นร้านที่น่ารักมากๆนะคะเขาไม่ได้มีที่นั่งแค่ตรงนี้นะคะ มีฝั่งนู้นด้วยฝั่งนู้นก็มีนะคะ ข้างนอก แต่ตอนนี้เราอยู่ที่อ่าหน้าเขาเรียกว่าหน้าเคาน์เตอร์นะที่เขารับอาหารอะไรเงี้ยนะคะ ก็เราสั่งอะไรก็เขาก็แบบจะมาโจทย์ตรงนี้เลย แล้วก็ทำตรงนี้เลยนะคะ คิดว่านะคะ ก็นะคะ ตอนนี้ก็สั่งอาหารเสร็จเรียบร้อยแล้ว น้องแนนจะกินสปาเกตตี้นะคะ เนื่องจากว่าที่นี่เมนูเขาเยอะมากๆนะ น้ำก็มีแบบน้ำประมาณ ห้าสิบอย่างอะค่ะ น้องแนนก็เลยเลือกไม่ถูกนะคะ ก็เลยเออกินชามะนาวแล้วกันนะคะ เดี๋ยวนะคะ เรารออาหารมาเราทานอาหารก่อน แล้วก็ค่อยเดินไปชมข้างหลังนะคะ ข้างหลังจะเป็นแบบที่ที่เขาเดินเล่นกันนะคะ ถ่ายรูปด้วยนะคะ วันนี้น้องแนนแบบ โอ้ยต้องสวยไว้ก่อน เค้กแบบเยอะมากนะคะ เมื่อก่อนน้องแนนก็เคยทำแบบนี้แหละนะคะ อาจจะไม่อร่อยแบบนี้นะคะ ก็มีเค้กแบบฟอยทองอะไรเงี้ยนะคะ มีพวกช็อกโกแลตนะคะ แล้วก็มีบราวนี่กรอบด้วยนะคะ มีเค้กส้ม อันนี้ก็จะเป็นสังขยานะคะ น้องแนนเคยทำกินเนาะ น้องแนนก็เลยแบบพอจะรู้มากนะคะ แล้วก็มีช็อกโกแลตนิ่มนะคะ ก็คืออร่อยมาก มีเค้กเยอะมากๆนะคะ แล้วก็มีน้ำหวานด้วยนะคะ ก็คือนะคะที่จะบอกว่าดูปลานะคะ น้องแนนคิดว่าดูปลาตรงนี้ดีกว่า นี่นะคะ อันนี้เขาเรียกว่าปลาอะไรอ่ะ ปลาอะไร
ปลา
ไม่รู้จัก
ปลา alligator ปลาปลาอะไร จระเข้ น่ากลัวนะ
ดูดูดูเขาจ้องตามด้วย ดูดู เออเหมือนจระเข้เลยนี่มีรูจมูกอยู่ตรงนี้ตรงปลายนั่นแหละ
ก็เหมือนกับจระเข้ไง
ชอบชอบ อืม เล่นกับปลา ทำไมเขา โอ้ยาวอย่างนี้เลยอ่ะ ยาวเงี้ย ประมาณนี้ โอเคค่ะนะคะ ตอนนี้ก็เรารับประทานอาหารเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็อาหารที่นี่นะคะอร่อยมากๆนะคะ ตอนนี้ก็น้องแนนว่าจะเดินขึ้นไปเล่นข้างบนนะคะติดตามมานะคะ สวยมากๆ น้องแนนจะขึ้นไปถ่ายรูปด้วยนะคะมา มีดอกไม้ด้วยอ๋อ เจออะไรอย่างหนึ่งค่ะที่น้องแนนอยากบอกกับพี่ๆให้ฟังนะคะน้องแนนคิดว่าพี่ๆน่าจะแบบบางคนก็น่าจะรู้จักบางคนอาจจะไม่รู้จักก็ได้นะคะตอนนี้ก็คือน้องแนนยืนอยู่ตรงหน้าต้นเขาเนี่ยเนี่ยเนี่ยพี่นัทรู้จักไหม ฮะ มันคล้ายๆกับ มันไม่คล้ายหรอกใช่มันนั่นแหละ พอดอกมันร่วงใช่ไหมมันจะออกลูกลูกมันแล้วลูกมันก็จะสุกแล้วมันจะเป็นสีม่วงๆอ่ะนี่เลยค่ะเป็นต้นที่บ้านหนูจะเรียกว่าซอดซอดทำไมอะไรเงี้ยนะคะแต่ที่นี่น้องแนนไม่รู้จักหรอกเขาอาจจะประดับเป็นแบบต้นดอกไม้นะคะแต่บ้านน้องแนนนะคะจะเป็นต้นที่เขาจะกินเม็ดมันได้นะคะเวลาที่ดอกร่วงนะคะจะมีเม็ดแบบนี้นะคะก็พอมันสุกปุ๊บนะคะมันจะเป็นสีม่วงๆเลยนะคะเวลากินแล้วลิ้นก็จะเป็นสีม่วง มันจะออกหวานๆนะคะแต่ที่นี่ไม่รู้ว่าเขาแบบกินกันเป็นหรือเปล่านะคะแต่หนูคิดว่าสำหรับบางคนที่แบบว่าเป็นลุงลุงป้าป้าอะไรเงี้ยอาจจะรู้จักก็ได้นะคะแต่ถ้าแบบคนแบบตามกรุงเทพอย่างพี่นัทก็น่าจะไม่รู้จักเนาะ อุ้ยพูดแล้วก็อยากกินนะแต่นี่คือ มันยังไม่สุกนะคะเรายังกินไม่ได้นะคะ ถ้ามันสุกก็จะกินได้ตรงนี้นะคะจะเป็นแบบ Doo Pla cafe เขาจะเป็นมุมถ่ายรูปนะคะสวยมากหนูจะบอกว่าแนะนำมาเลยนะคะใครที่แบบหาที่เที่ยวใหม่ๆนะคะนี่น้องแนนยังเดินไม่ไม่รอบนะคะข้างหลังยังมีอีกนะคะเดี๋ยวเราจะเดินข้างหลังด้วยเดี๋ยวน้องแนนอยากอธิบายดอกนี้ด้วยนะคะเผื่อแบบ นี่ บ้านน้องแนนมีเยอะมากนะคะวันพระนะคะเราก็จะเก็บแล้วก็ไปเสียบดอกไม้ไปส่งที่วัดกันอันนี้ ต้นน้ำ โอเคค่ะนะคะตอนนี้ก็นะคะเราทานอาหารเราเที่ยวนะคะเราถ่ายรูปกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะตอนนี้ แดดสองหน้าหนักมากนะคะก็ตอนนี้เราอยู่หน้าร้านนะคะใครที่นะคะฝากนิดนึงนะคะใครที่นะคะมองหาที่เที่ยวร้านคาเฟ่แบบว่าบรรยากาศดีๆนะคะก็มาที่นี่เลยนะคะ Doo Pla cafe นะคะที่ฉะเชิงเทรานะคะก็หาง่ายๆนะคะตามเพจก็มีอยู่นะคะลองมาเที่ยวกันนะคะอาหารอร่อยมากๆนะคะพนักงานก็บริการดีกันทุกคนนะคะพูดจาน่ารักมากเลยนะคะก็นะคะฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับใครที่จะเที่ยวก็มาเที่ยวที่นี่ได้เลยนะคะสำหรับน้องแนนนะคะถ้ามีโอกาสน้องแนนจะมาอีกนะคะเพราะว่าอาหารที่นี่อร่อยมากๆเลยนะคะแล้วก็มีบริการหลายๆอย่างนะคะพี่เขาก็จะมีแบบเรามาทานที่นี่หลายคนนะเขาก็จะแถมเค้กให้ด้วยสักชิ้นนึงอะไรนะคะก็แบบน่ารักมากๆเลยนะคะก็สำหรับวันนี้น้องแนนจะขอตัวลากลับก่อนนะคะเดี๋ยวเย็นแล้วน้องแนนจะรีบกลับบ้านนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาก่อนนะคะเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะกับน้องแนน รอดูว่านะคะจะมีคลิปอะไรบ้างนะคะตอนนี้แสบตามากเลยนะคะรอติดตามกันนะคะสำหรับวันนี้น้องแนนขอตัวลาไปก่อนค่ะขอบคุณค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบายค่ะ
หอมเรียกพี่ด้วย
หอมเนาะ
หอมไหม
หอมไหม <laughs> หอมเนาะ
ไม่พูด สวยไหม
อ้าว <laughs> สรุปใครถามใครอ่ะ หอมเนาะ สวย
สวยไหม
หอมมาก